สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสัตพรรัตนาศักดิ์ม3/9เลขที่ 6 ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนองานเรื่องศิลปะในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาค่ะ สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา เป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในทวีปยุโรป ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมยุคใหม่ สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาเริ่มต้นตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 17 ซึ่งประกอบด้วยการเปลี่ยนแปลงทางวรรณกรรม วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ศาสนา และการเมืองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างงานศิลปะในยุคสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาค่ะ และตัวอย่างผลงานที่มีชื่อเสียงในยุคเรเนซองส์ชื่อ The Last Supper ผลงานของจิตรกรเอกแห่งยุคเรเนซองส์อย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี ภาพวาดฝาผนังแบบปูนแห้ง รูปพระกยาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ท่ามกลางอัครสาวกทั้ง 12 ก่อนที่จะทรงนำไปถูกตัวไปตรึงกางเขน ถือเป็นหนึ่งในภาพวาดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลกค่ะ ท้ายนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ